เอาละค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องของสบายสบายสไตล์แจ๋มดทุกคนทุกท่านนะคะ ตอนนี้สบายสบายสไตล์แจ๋มดได้มาอยู่ที่ สะพานแขวนเขื่อนยาง ตรงแถวแถว ในตัวเมืองจังหวัดลำปางนี่แหละคะมาแจ๋มดจะได้มาถ่ายภาพบรรยากาศ ของ ในภาพบรรยากาศของ หลังฝนตกว่าบรรยากาศที่ หลังฝนตกแล้ว มันจะสวยงามประมาณไหนก็เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันกับแจ๋มดเลยนะคะแจ๋มดจะถ่ายให้ทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันว่า มันจะสวยสดงดงามประมาณไหนนะคะ ตรงนี้คือสะพานแขวน ของข้ามแม่น้ำวังแถวแถวเขื่อนยางนะคะ ตรงนี้นะคะนี่คือสะพานแขวน ระดับ ความยาวก็ จากตรงที่ปากทาง เข้ามาตรงนี้ ก็จะ เป็นแถวแถวหน้าโรงเรียน ดัง ในจังหวัดลำปางนี่นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแจ๋มดจะเดินข้ามให้ไปถึงฝั่งตรงนู้นเลยนะคะ ของเขื่อนยาง นี่เขาเรียกว่าสะพานแขวนนะคะ นี่ภาพบรรยากาศ หลังฝนตกนะคะ ก็ได้ออกมา ถ่ายภาพบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องของแจ๋มดได้ดู ได้ชมกันนะคะว่าสวยงามขนาดไหนนะคะ นั่นค่ะ อีกฟากนู้นก็จะเห็นภูเขา เป็นภูเขาพระบาทนะคะมองจากตรงนี้จะสวยงามมากๆเลยนะคะ ไปเราเดินไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปดูภาพบรรยากาศ ตอนนี้ได้ข้ามมาแถวสะพานแขวนเขื่อนยาง ตรงข้างหน้าบริเวณโดยรอบข้างหน้าของข้างหลังจะมดข้างหน้าก็จะเป็นแม่น้ำวังเลยนะคะ นู่นค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ พี่น้อง นี่ค่ะ ไปเราข้ามไปฝั่งนู้นด้วยกันเลยจ้ะ สะพานแขวนตรงนี้นะ ตรงนี้คือเป็นลวดสลิงเลยนะคะ แข็งแรงมากค่ะ ตรงนี้นะคะ เดินไปเดินระหว่างข้ามมาก็จะโยกโยก เวียนหัวนิดๆหน่อยๆ ข้างบนก็เป็นรูปสัญลักษณ์ของตาไก่เลยนะคะ ข้างบนนู้นนะคะ สัญลักษณ์ตาไก่ ของเมืองลำปางเลยนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะพี่น้องเดินไปด้วยกันนะคะ นู่นก็ฝั่งตรงข้าม สองฝั่งแม่น้ำวังเลยค่ะ ขวามือนั้นก็จะเป็นสวนสาธารณะนะคะ ข้างหน้านั้นก็จะเป็นวิวธรรมชาติเป็นภูเขาอยู่ลิบๆอยู่ข้างหน้านู้นนะคะสถานที่แห่งนี้จะเป็นสวนสาธารณะ มีต้นไม้ให้นั่งพักผ่อนหย่อนใจ ถ้าฝนไม่ตกหรือเช้าๆหรือเย็นๆก็จะมีผู้คนมาออกกำลังกาย มาวิ่งมาเดินกันในสถานที่แห่งนี้นะคะ มองมาอีกด้านนึงนะคะ ข้างหน้าแล้วก็เมฆดำทะมึนมาเลยค่ะพี่น้อง ฝั่งตรงนู้นก็ที่เริ่มต้นเดินเข้ามานะคะ นี่ค่ะ นี่เลยนะคะ ดูความแข็งแรงของ สะพานแขวน ข้ามแม่น้ำวังแห่งนี้นะคะ เป็นลวดสลิงใหญ่ ใหญ่มากๆเลยนะคะ พี่น้อง แข็งแรงและทนทานปลอดภัยค่ะ ข้างหน้านั่นก็เป็นสัญลักษณ์ของรูป นกอินทรีอยู่นะคะ สถานที่แห่งนี้ห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้ามาในสวน เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจค่ะ นี่ค่ะ ห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้ามาในสวน นี่ลานสวนสาธารณะ ฝั่งเลียบแม่น้ำวัง ข้ามสะพาน สลิงสะพานแขวนมานะคะ ก็จะตรงนี้จะสวยมากๆเลยนะคะ วันนี้ฝนตกเลยไม่ค่อยมีใครออกมานะคะ พุ่มไม้ที่ปลูกไว้ตรงนี้ เป็นดอกหญ้านะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ดูสภาพนะคะ ฝนเพิ่งตกไป หมาดๆแต่ก็ยังลงเม็ดปะปลายนะคะ ดูการตกลง ผิวน้ำ ก็จะเห็นเป็น ตุ่มๆได้นะคะ สวยงามมากค่ะพี่น้อง สถานที่พักผ่อนหย่อนใจ มองอีกด้านหนึ่งของสะพานแขวนข้ามแม่น้ำวัง บริเวณเขื่อนยาง แห่งนี้นะคะ บริเวณโดยรอบๆนะคะ สวยงามมากค่ะ ก็ จะมดเข้าให้ชมภาพบรรยากาศ หลังฝนตกนะคะ ก็เลยมาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องของแจ๋มดได้ดูได้รับชมกัน เป็นสถานที่ สวยงามและก็เหมาะสำหรับการมาพักผ่อน ออกกำลังกายเดิน วิ่งได้สบายๆเลยนะคะ เราจะเดินดูภาพบรรยากาศไปด้วยกันเลยนะคะ แจ๋มดจะให้เขาไปดูตรงที่น้ำเขาตกอยู่ข้างหน้าโน้นนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปด้วยกันเลยค่ะ ตรงนี้จะสะอาดสะอ้าน มีระบบห้องน้ำ เป็นสถานที่ปลอดภัยนะคะ ที่สำหรับทุกคนที่จะมาเที่ยวนะคะ เราเดินไปด้วยกันเลยนะพี่น้อง เดี๋ยวสมมติจะให้ไปดูตรงที่ฝายน้ำล้นด้วยกันข้างหน้านู่นนะคะ เราเดินไปพักผ่อนด้วยกันเลย พอมาถึงบริเวณตรงนี้ก็จะมาเจอรูปปั้นของพญาพรหมโวหารนะคะ นามเดิมของท่านชื่อ พรหมินทร์ เป็นชาวลำปางโดยกำเนิด บิดาชื่อเจ้าแสนเมืองมา เป็นราชตระกูลเจ้าเชื้อเจ็ดตน มารดาชื่อจันเป็งนะคะ เกิดเมื่อพ.ศ. 2345 ณ บ้านสันกลาง ตอกตรงข้ามวัดดำรงธรรมลำปาง นะคะ ก็ให้พ่อแม่พี่น้องได้ ดูกันในสวนสาธารณะแห่งนี้นะคะ สมมติก็เล่าให้พอเป็นสังเขปนะคะ ได้รับรู้รับชมไปด้วยกันค่ะ นู่นนะคะอยู่ด้านหลัง ไปข้างหน้าด้วยกันนั่นอีกนะคะ เดี๋ยวสมมติจะพา ให้ไปดู ฝายน้ำล้น ตรงที่เขาเรียกว่าเขื่อนยางนะคะ เป็นไฮไลท์ของเขื่อนยางเลยนะคะ เดินไปด้วยกันเลย เดี๋ยวใกล้จะถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวแจ๋มดจะถ่ายให้ดูนะคะ เราเดินไปด้วยกันเลยค่ะพี่น้อง ภาพบรรยากาศโดยรวมก็จะประมาณนี้นะคะ เมฆฝนดำทะมึนมาเลยนะคะ นู่นค่ะ จะให้ดูเลยนะคะ นู่น ท้องฟ้า <laughs> ไปใกล้แล้วเดี๋ยวไปดูด้วยกัน ตรงนี้จะเป็นเขตพื้นที่รักษาพันธุ์สัตว์น้ำเขื่อนยางนะคะ ห้ามมิให้ผู้ใด มา นี่ค่ะ เขตพื้นที่รักษาพันธุ์สัตว์น้ำเขื่อนยาง ห้ามมิให้ผู้ใดจับสัตว์น้ำทุกชนิด ผู้ใดฝ่าฝืนต้องระวางโทษ ปรับตั้งแต่ 5,000 ถึง 50,000 บาท หรือปรับ จำนวน 5 เท่าของมูลค่าสัตว์น้ำที่จับได้จาก การประมงแล้วแต่จำนวนใดจะสูงกว่านะคะ สำนักงานประมงจังหวัดลำปางร่วมกับเทศบาลนครลำปางนะคะ ตรงนี้เป็นเขตอันตรายน้ำลึกมากห้ามลงเล่นโดยเด็ดขาดเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ข้างหน้านั้นก็จะเป็นสถานศึกษานะคะ ที่อยู่แถวบริเวณเขื่อนยางแห่งนี้นะคะ เดี๋ยวใกล้จะเข้าไปถึงบริเวณน้ำที่ตกลงจากเขื่อนยางแล้วนะคะเดี๋ยวแจ๋มดจะให้ทุกคนได้ดู ได้ชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ นี่แหละค่ะ นี่คือ เขื่อนยาง หรือฝายน้ำล้นของเขื่อนยางของเทศบาล นครลำปางแห่งนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะน้ำลึกแรง และช่วงนี้เป็นหน้าฝนด้วยนะคะ น้ำจะมาอย่างรวดเร็วและแรงมากนะคะ อันตรายมากๆ เขาถึงห้ามลงจับสัตว์น้ำและก็ลงเล่นน้ำโดยเด็ดขาด ตรงนี้เป็นที่อันตรายมากๆเลยนะคะ ดูค่ะ ความแรงของน้ำที่ตกลงหน้าเขื่อนหน้าฝายแห่งนี้นะคะ ดูค่ะพี่น้อง เสียงดังน่ากลัวมากนะคะ นู่นเป็นท้ายเขื่อนเลยนะคะ น้ำก็จะไหลลงไป เลยนะคะ นี่ไฮไลท์เลยค่ะ ที่สบายสบายใจแจ๋มด ได้ออกมาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูกันนะคะ อยู่ตรงสวนสาธารณะ ที่เปิดใหม่ เขื่อนยางที่เดินข้ามสะพานแขวนมา แล้วก็เดินเลาะมาเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้ค่ะ นี่คือท้ายเขื่อน ที่น้ำตกลงมาตรงนี้นะคะของเขื่อนยางค่ะ แรง น่ากลัวที่สุดเลยนะคะ ฟังเสียงของน้ำตกนะฮะน่ากลัวมากๆเลยค่ะพี่น้อง เห็นไหมคะเห็น ความน่ากลัว ข้างบนนี่จะเรียบนิ่ง น้ำนิ่งมากๆแต่ไหลลึก ไหลแรง น่ากลัวที่สุดเลยนะคะพี่น้อง ดูเลยค่ะ ข้างบนนั้นก็เมฆฝนก็เริ่มมาแล้วนะคะ แต่มดก็จะให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นกัน จุใจไปเลยนะคะ เอาละค่ะพ่อแม่พี่น้องของสบายสบายใจแจ๋มดนะคะแจ๋มดก็จะขอปิดคลิป ตรงที่ เขื่อนยางที่น้ำไหลตกลงมาทางฝายตรงนี้นะคะ เป็นเขื่อนเขาเรียกว่าเขื่อนยางนะคะ ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอแจ๋มดได้มา พามา ชมภาพบรรยากาศหลังฝนตกแถวแถวบริเวณเขื่อนยางแล้วก็แถว สวนสาธารณะ พักผ่อนหย่อนใจของเทศบาลนครลำปางแล้วก็ ข้ามสะพานแขวนมา มาชมไฮไลท์ตรงที่เขื่อนยางที่น้ำตกไหลแรงลงมาตรงนี้เลยนะคะ ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของแจ๋มด ในคลิปนี้นะคะขอให้ทุกคนจงมีแต่ความสุขมากๆนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะที่เข้ามาชมนะคะ แจ๋มดฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีนะคะบ๊ายบายค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ